สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับ Five Nights at Freddy's ภาค 3 ครับ เรียกได้ว่าผมห่างหายไปจากเกมนี้ค่อนข้างนานครับ ความจริงก็อาจจะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แต่ว่าหลักๆเลยเนี่ย คือผมค่อนข้างกลัวครับ ผมไม่ค่อยจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับตัว Animatronic ของเกมนี้มากนักสักเท่าไหร่ อาจจะเพราะว่าผมไม่ได้โดน jump scare มากเท่าที่ควรด้วยละมั้ง ผมก็เลยรู้สึกว่าคืนนี้เนี่ยมันน่าจะจัดหนักจัดเต็มให้กับผมอย่างแน่นอน ผมก็เลยไม่ค่อยกล้าที่จะเล่นนะครับ แต่ว่าในวันนี้ผมกลับมาแล้วครับ และผมจะมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกัน หลังจากห่างหายกันไปเนี่ย เรียกได้ว่าน่าจะประมาณเกือบ 20 วันได้นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่ากับคืนที่ 4 ครับ Strategy ของผมยังเหมือนเดิมนะครับ ก็คือผมจะทำการปล่อยเสียงนะครับที่ cam 9 เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คอยทำการมองอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ หวังว่าจะไม่เป็นปัญหามากนัก
Hello, hello, hello.
please นะครับ
There's been a slight change of company policy concerning use of the suit.
แล้วเดี๋ยวผมจะทำการปิดประตูตรง นี้รอไว้เลยนะครับ
Don't.
โอเค
After learning of an unfortunate incident at the sister location involving multiple and simultaneous spring lock failures, the company has deemed the suit
เหมือนว่ามาเร็วกว่า ที่คิดแฮะ โอเคครับ ต้อง รอปิด ก่อน โอเค ปิดเรียบร้อย
temporarily unfit for employees.
หายไปแล้วครับ
Safety is top priority at Freddy Fazbear's Pizza, which is why the classic suits are being retired to an appropriate location while being looked at by our technicians.
ผมไม่รู้หายไปไหน นะ ค่อนข้างหาย ไปเร็วเหลือเกิน หายไปเลยอะ มายังมาแล้วครับ โอเค
Until replacements arrive, you will be instructed to wear the temporary costumes provided to you.
ผมว่า ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะ ไม่ได้มีปัญหาหรือเปล่านะ
Keep in mind that they were found on very short notice,
มาหายไปแล้วครับ ผมกดอีกรอบแล้ว
so questions about appropriateness slash relevance should be deflected.
ก็ มาเช็ค เรื่องอุ้ย Camera Error ด้วย
I repeat, the classic suits are not to be touched,
แย่แล้ว ครับผมเจ๊งทั้งสอง อย่างเลยแต่ผมจะ
activated, or worn. That being said, we are free of liability.
ทำการ ให้นี้รอดก่อนนะ
Do as you wish.
ฮะ แล้วก็ผมจะกดเล่นตรงนี้
As always, remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's.
แล้วก็ค่อยแก้เรื่องคาเมราครับ น่าจะ work หรือเปล่านะ โอเค เฮ้ย โอเค ผมว่าน่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรมาก ผมต้องหาแล้วครับว่ามันอยู่ โอเค แค่นี้น่าจะไม่ใช่อะไรมากครับ เอาล่ะ Audio error อีกแล้ว มีคนบอกว่าเฟรดดี้เนี่ยไม่ต้องสนใจมันมากครับ ไม่ต้องมองมันก็พอ เพราะว่ามันจะไม่ jump scare ใส่เรานะครับ ประมาณนี้ ซึ่งผมก็เชื่อทุกคนนะ ผมหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เฮ้ย โอ้โห จนได้วะเฮ้ย ventilation error แต่ผมกด reboot all จัดหนักจัดเต็มใส่ผมเลย ผมตายแน่เลยว่ะ โอเค
Hello.
ฮัลโหล ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ห้องไหนแล้วนะครับตอนนี้ ผมหวังสูงอย่างมากเลยว่ามันจะอยู่แถวนี้นะครับ
Hi.
อยู่ไหม ไม่หมายถึงให้มันมาที่เนี่ยนะครับ มันหายไปเลยว่ะ โอ้จะปะเออ โอเค อันนี้เป็นการตายครั้งแรกของผมนะฮะ <laughs> อะไรวะเนี่ย ผมว่ามันโหดมากว่ะ คืนนี้ ผมรู้สึกได้เลยว่า พอผมแบบว่าทำ strategy แบบไม่ได้ผลนะครับ คือผมทำการแบบเปิดตรงนี้เนาะ แล้วก็ทำการล็อกตรงเนี้ย หลังจากนั้นอ่ะคือผมจะไม่รู้อะไรอีกแล้วเว้ย ถ้าสมมุติว่า มันออกไปจากที่ที่ผมทำการตั้งใจไว้อะครับ ทุกคนเข้าใจไหม ตอนนี้คือผมต้องทำการมองมากกว่านี้หรือเปล่า ผมไม่ชัวร์เลย ผมไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ตอนนี้มันหายไปอีกแล้ว ผมว่าเราต้องล่อมันอะ
Hello.
โดนอีกแล้วกู อะไรกันมันเนี่ย ventilation error ก่อน โอเค เร็ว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  ผมไม่รู้ว่ากด reboot all ระหว่างกด reboot all กับแบบนี้อันไหนแย่กว่ากันนะครับ โอเค
Hello.
มันอยู่ไหนวะ เอาล่ะ ผมยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนเลยนะครับ ตอนนี้ video error อีกด้วย โอเค ตัว Foxy เนี่ยมันทำยังไงวะ ผมไม่รู้เลยอ่ะ คือเราต้องไม่หันเหรอ หรือว่ายังไงครับ อะไรกันวะ แย่ละ แย่ละ ตอนนี้คือผมหามันไม่เจอนานมากครับ มันอาจจะมาหลอกผมเมื่อไหร่ก็ได้
Hello.
หรือว่ามันอาจจะอยู่ห้องใกล้ๆ ไม่รู้อ่ะ ผมมองไม่เห็นมันอ่ะ อะไรกันเนี่ย
Hi.
Audio Error อีกครับ เอ้ยเร็วครับ ผมไม่รู้อ่ะ เจอแบบนี้ผมอึ้งเลยอ่ะ ทำไงอ่ะ Ventilation Error อีกแล้วครับ หรือว่ามันอยู่ที่ท่อแล้ววะ เป็นไปได้ปะฮะ นั่นไง ผมว่าอาจจะใช่ครับ ผมไม่รู้อ่ะผมปิดไว้ก่อนอะไรก็ได้อะตอนเนี้ย วิดีโอ error อีกต่างหาก อะไรกันเนี่ย โอ้ย ผมรู้สึกแปลกๆว่ะ อุ้ยอ้าวหวัดดีครับ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ฮัลโหล โอ้โหมองหน้าอย่างนี้เลย แล้วผมจะทำยังไงครับ คุยกับผมดิ ผมต้องมองพี่อีกนานไหม อยากจะเอาตุ๊กตาไปไหมฮะคือผมให้ได้นะหรือว่าถ้าร้อนเนี่ยผมให้พัดลมก็ได้นะครับ ชิบหายละ มาแล้วไงนั่นไง โดน โดน โดนโดนแล้วล่ะ อะไรวะเนี่ย ผมควรรับมือมันยังไงอ่ะ ผมไม่เข้าใจอ่ะ ผมต้องศึกษา ถามจริงๆเถอะ มาที่แคมไหนกะ What the ตอนนี้ผมตั้งใจว่าจะใช้ strategy ใหม่ก็คือทำการ โยกย้าย กล้องไปเรื่อยๆครับ คือหมายถึงว่าเราจะย้ายกล้องไปยังแบบไม่ใช่แค่แคม9อย่างเดียว เราจะไปแคมอื่นด้วยอะไรอย่างนี้นะครับ อาจจะไปแคม8หรือแคม7อะไรที่เราสามารถเห็นได้ชัดมากกว่านี้ครับ อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าโอเคมันอยู่ที่แคม9นี่แหละไม่ได้ไปไหนเลยแล้วผมจะทำการเรียกมันทำไมเนี่ย โอเค ลากมันมาแคม7ด่วน ด่วนเลย อ้าวมันกลับมาอยู่แคม9เหมือนเดิม อะไรวะเนี่ย แย่แล้วสิ ถ้าอย่างงี้คือเราเริ่ม นั้นกับมันฮะ ผมว่าผมลากมันมาแคม7ดีกว่า อะไรอะ ถ้าเราได้ยินเสียงว่องว่องว่องเนี่ยคือมันเหมือนมันเข้าท่อละ คือซวยเราละอะไรเงี้ยนะครับผมว่านะ จะพังอะไรเยอะแยะวะฮะ ปีไหนแล้วเนี่ย ยังจะพังอะไรอย่างงี้อยู่อีกนะครับแต่ว่าสามารถกดได้นะฮะ สวย เอาล่ะมันขึ้นท่อแล้วครับถ้าอย่างงี้อาจจะขึ้นท่อมา และเราก็อาจจะใกล้ตายก็ได้ แต่ผมไม่รู้เลย มันอยู่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ย หายไปไหนอีกแล้ว คือบางทีอ่ะเราล่อมันไม่ได้ผลหรือวะ มันมาแล้วยัง มันมาแล้วยัง ventilation error โอเค ได้ครับ ได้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  อย่างนี้ได้อยู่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  เร็ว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  เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ทาคุมิ นั่นไง มันแย่ละ มันเสียงดังครับ อันนี้คือเสียงดัง เราต้องล่อมันมาครับ โอเค สวย อย่างนี้น่าจะดีฮะ เอาละไงต่อ เราล่อมา cam ที่เราพอจะเห็นได้ไหม cam 10แล้วกันครับ พังคู่อีกต่างหาก reboot all เลย reboot all นี่คือต้องใช้ความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรดี ความ patient อะความอดทนแบบมากๆ คือเราต้องมั่นใจมากว่าตรงเนี้ยมันรอดอะแล้วเราสามารถกด reboot all ได้ ซึ่ง บางทีเราอาจจะไม่รอดก็ได้นะ
Hello.
ก็เป็นไปได้นะครับ โอเค ผมว่าเราโยก cam ไปเรื่อยๆเนี่ย ผมว่า work ครับ โยกกล้องไปเรื่อยๆ โอเค มันหายไปแล้วครับ โอเค มันย้ายไปอยู่ cam 8แล้วมันไปอยู่ cam 10เหมือนเดิมไหม เราต้องล่อมาที่ cam 9ครับ เราต้องให้มัน คือมันน่าจะฉลาดขึ้นนะผมว่ามันไม่น่าจะอยู่ที่แบบ cam เดิมตลอดหรือเปล่า นั่นไงมันขึ้นท่อครับ ล็อกเลย ล็อกเลย เร็ว เร็ว ให้ไว โอเค สวยงามครับ
Hello.
ลองมาที่ cam 10 video error ใจ แย่แล้วครับ ตี 3แล้วนะ ผมว่าเรามาได้ไกลแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้คือต้องยื้อให้ได้มากที่สุดนะครับ ยังอยู่ที่เดิมนะ ยังไม่ไปไหนนะครับ ถือว่าดี แต่เราก็จะพยายามที่จะ ส่งเสียงเรียกมันมาเรื่อยๆนะครับ Audio error ว่ะ โอเค เร็วเร็วเร็วเลย ต้องไวกว่านี้ครับ เชฟ ventilation error ชิบหายแล้วไง มันมาใกล้กว่าเดิมแน่ๆผมว่า เร็ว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  ตายผมว่าตายว่ะ มันอยู่ไหนเนี่ย เออเชฟปั๊บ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 จะปั๊บ เดี๋ยวเข้าสิวะ มันอยู่ไหนอะ มันไม่มาแล้วครับ ตอนนี้คือผมว่าผมอาจจะตายว่ะ ค่อนข้างเป็นไปได้สูงที่ผมจะตาย ตัว บ้าเอ้ย โอ้ my god ผมว่า Foxy อ่ะมันจะมาในกรณีที่เราเลิ่กลั่กหรือเปล่า แบบเรากดแบบกล้องมากจนเกินไปอะไรเงี้ย เป็นไปได้ไหมวะ แต่ผมตายแน่เลยว่ะ เฮ้ยมันยังอยู่ my god เป็นไปได้ว่ะ มันดื้อไม่ดื้อไม่ซนว่ะ ลองมา cam 10ดิ ตอนนี้น่าอยู่ที่ cam ไหนเนี่ย มันว้าไปเร็วมากครับ ไอ้จ้า เฮ้ย ไวไป บางทีอะ โอ้โห อีกนิดนึง ตอนนี้ตี 5แล้ว เข้าใจปะ คือเราไม่ต้องการอะไรมากเว้ย ขอละ Springtrap หรือว่านายจะชื่ออะไรก็ได้ ก็ตามแต่เลย แต่ฉันขออีกแค่ชั่วโมงเดียวนะ ฉันขอละ จะเอาตุ๊กตาไปกี่ตัวก็ได้ จะเอาน้ำไปทั้งแก้วเลยก็ได้ แต่เราขออีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะนะ ช่วยมองหน้าเราอีกสักนิดนึงเถอะ ตอนเนี้ย ร่างกายเราจะเริ่มหลับตาแต่อย่าเพิ่งมานะ อย่าเพิ่งมานะ มันมาแล้ว มันมาแล้ว อีกนิดนึงดิ ไม่ ขอ yes <laughs> วู้ฮู้ มันต้องอย่างนี้สิวะ เฮ้ย yes ไม่เคยดีใจขนาดนี้มาก่อนเลยฮะ ตอนนี้เราได้เล่นเป็น Foxy แล้ว เดี๋ยวเราจะไป ลงไปด้านล่างก่อนนะครับ เพื่อไปดูโค้ดลับหรือ something นะ เพราะว่าเรารู้โค้ดลับของหลายๆตัว นี่ไง มี Spring Bonnie ด้วยว่ะ ไม่ใช่ Spring Bonnie เขาเรียกว่าอะไรนะShadow Bonnie ด้วยครับ เราไม่รู้เหมือนกันว่าความจริงแล้ว Shadow Bonnie มันมาได้ยังไงนะ คือ มันต้องมีเหตุผล แต่ว่ามันไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค เสียงสั่นเลยผมนี่ แสดงว่าเมื่อกี้คีย์ลับคือ Spring Bonnie นะครับ น่าจะใช่แหละ แต่ว่าตอนเนี้ย เดี๋ยวไปโดนให้ ไปให้ Purple Guy ทำการ ถลกเสื้อนะครับ ไม่ใช่ ถลกชุดก่อนนะ รีบหนีเร็ว Foxy Foxy หนีแล้ว โอเค พอก่อน และนี่ก็คือคืนที่ 4 ครับสำหรับ Five Nights at Freddy's ภาคที่ 3 นะครับ เรียกได้ว่า แค่คืนนี้คืนเดียวเนี่ยผมตายไปประมาณ 2-3 รอบนะครับ เอาหนักจริงๆนะ ค่อนข้างที่จะโหด แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกกระชุ่มกระชวยแล้วก็สนุกมากขึ้นแล้วนะครับ คืนที่ 5 จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวต้องมารอดูกันครับ แล้วผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า เกมภาคนี้มีคืนที่ 6 คืนที่ 7 อะไรกันไปต่างๆนานาหรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม